อยู่ในหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ ในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมต้นไม้สดชื่นทันตาเห็น เหมือนเป็นยาวิเศษของต้นไม้เลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อากาศก็ยังอึมครึมอยู่เนาะค่ะเนาะอากาศก็ยังอึมครึมน้ำสดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นแต่ตึกนะมาให้ชมน้ำตกลงมาจากฟ้า เทวดาท่านตกเทวดาท่านให้น้ำฝนมาน้ำสดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้นไม้ก็สดชื่นค่ะ น้ำฝนกับน้ำที่เราลดมันไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะฝนนี่สำคัญมากๆเลยตกลงมาจากฟ้าต้นไม้นี้เลยค่ะ ท้ายซอยเนาะ ต้นไม้ใบหญ้า งามค่ะเพื่อนๆค่ะต้นไม้ใบหญ้า มองไปทางไหนก็ประมาณนี้เลยก็ตก ใช้ได้เหมือนกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ตกใช้ได้เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งเย็นฉ่ำหมดเลยค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าก็สวยงามเขียวขจีเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเขียวขจี นี่ค่ะตกเยอะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ปากซอยก็เปียกแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ตกไม่เยอะหรอกค่ะ ตกไม่เยอะหรอกค่ะแต่ก็ตกนี่ต้นไม้ใบหญ้าสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งก็เอามาให้ดูน้ำ สดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะอึมครึมมาหลายวันแล้วค่ะเมื่อคืนนางก็ตกมาอยู่ตอนเช้านิดหนึ่งและแล้วนางก็ตกทั้งวันแล้วค่ะวันนี้ตกตั้งแต่8 โมงเช้าสดชื่นแล้วก็เขียวขจี เนี่ยค่ะน่าชมนะคะ นี่ท้ายซอยค่ะเพื่อนๆค่ะท้ายซอย ก็จะให้ดูแบบเพราะอึมครึมมาหลายวันแล้วค่ะเมื่อคืนนางก็ตกมาอยู่ตอนเช้านิดหนึ่งและแล้วนางก็ตกทั้งวันแล้วค่ะวันนี้ตกตั้งแต่8 โมงเช้า พอได้ฝนก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า สดชื่นเนาะ สดชื่นพอฝนตกมาก็สดชื่นสักหน่อยเพราะว่าฝนน้ำ สดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะไปเล่นน้ำไปให้ดูต้นไม้ไปหญ้าไปเนาะเพราะต้นไม้เราสดชื่นนี่ค่ะในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ฝนตกก็จะไม่หยุดค่ะมาหยุดเมื่อเช้าตอนเช้านิดหนึ่งแล้วก็ตกต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ และแล้วเราก็เอาภาพบรรยากาศฝนตกนะมาให้ดูเนาะค่ะเนาะ พอได้ฝนก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า สดชื่นเนาะ สดชื่นพอฝนตกมาก็สดชื่นสักหน่อยเพราะว่าฝนให้ชมน้ำฝน ดีใจว่าได้เล่นน้ำฝน <laughs> ต้นไม้ก็ได้น้ำค่ะ ต้นไม้ก็ได้น้ำ สดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำ สดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำ สดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะ ชุ่มฉ่ำดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกต้นไม้ก็สดชื่นค่ะเพื่อนๆดูต้นไม้สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ตกไม่เยอะค่ะแต่ตกไม่เยอะหรอกค่ะ ตกไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ก็ตกนี่ต้นไม้ใบหญ้าสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งก็เอามาให้ดู นี่ต้นไม้ก็สดชื่นค่ะ น้ำฝนกับน้ำที่เราลดมันไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะฝนนี่สำคัญมากๆเลยตกลงมาจากฟ้าตกขอบคุณค่ะ ก็เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายมานี่เลยค่ะ ท้ายซอยเนาะ ต้นไม้ใบหญ้า งามค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ใบหญ้า มองไปทางไหนค่ะแถวแถวปทุมธานีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปทุมธานีบ้านของเรานี่ค่ะ ฝนตกตั้งแต่เช้า หรือว่าตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย พอได้ฝนก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า สดชื่นเนาะ สดชื่น พอฝนตกมาก็สดชื่นสักหน่อย เพราะว่าฝนมานี้เลยค่ะ ท้ายซอยเนาะ ต้นไม้ใบหญ้า งามค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ใบหญ้า มองไปทางไหนเหมือนกันนะ ถ้าน้ำชายคลาลงมาแบบนี้ตกเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆยาย ฝนตกจนน้ำเต็มถังเลย เห็นไหมจ๊ะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศฝนตกรินรินในกรุงค่ะเพื่อนๆค่ะ ชานกรุงก็ว่าได้ค่ะ ดูต้นไม้ใบหญ้างามมาก็ว่าพอตกค่ะ ตกไม่เยอะแต่ก็ว่าพอตก นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ตกไม่เยอะแต่ก็ว่าพอตกชุ่มชื่นนะคะ เพื่อนๆจ๋าชุ่มชื่นแต่ตกไม่เยอะหรอกค่ะ ตกไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ก็ตกนี่ต้นไม้ใบหญ้าสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งก็เอามาให้ดูประมาณนี้เลยก็ตก ใช้ได้เหมือนกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ตกใช้ได้เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สดชื่นแล้วก็เขียวขจี เนี่ยค่ะน่าชมนะคะ นี่ท้ายซอยค่ะเพื่อนๆค่ะท้ายซอย ก็จะให้ดูแบบนึงก็จะเอามุมวิวข้างๆมาให้ชมเนาะค่ะเนาะวิวข้างๆเห็นไหมเล่นน้ำด้วย ยายเล่นน้ำด้วย กวาดน้ำด้วยค่ะ กวาดน้ำไปเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศฝนตกรินรินในกรุงค่ะเพื่อนๆค่ะ ชานกรุงก็ว่าได้ค่ะ ดูต้นไม้ใบหญ้างามมาแถวแถวปทุมธานีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปทุมธานีบ้านของเรานี่ค่ะ ฝนตกตั้งแต่เช้า หรือว่าตกตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดค่ะ มาหยุดเมื่อเช้าตอนเช้านิดหนึ่งแล้วก็ตกต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ และแล้วเราก็เอาภาพบรรยากาศฝนตกนะมาให้ดูเนาะค่ะเนาะอ้าวป่านนี้ยังก็ยังไม่หยุดค่ะ ตกรินรินอยู่แบบนี้แหละค่ะแถวแถวปทุมธานีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปทุมธานีบ้านของเรานี่ค่ะฝนตกตั้งแต่เช้าหรือว่าตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยแต่ตกไม่เยอะหรอกค่ะ ตกไม่เยอะหรอกค่ะแต่ก็ตกนี่ต้นไม้ใบหญ้าสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งก็เอามาให้ดูเพื่อนๆค่ะสัญจรก็ไปมาก็จะลำบากสักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเอาบรรยากาศในบ้านมาให้ชมนะคะมีต้นหมากรากไม้ฝนตกเล่นน้ำไปให้ดูต้นไม้ไปหญ้าไปเนาะเพราะต้นไม้เราสดชื่นนี่ค่ะในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ฝนตกก็จะน้ำ สดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะเหมือนกันนะถ้าน้ำชายคลาลงมาแบบนี้ตกเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆยายเนาะให้ชมน้ำฝน ดีใจว่าได้เล่นน้ำฝน <laughs> ต้นไม้ก็ได้น้ำค่ะต้นไม้ก็ได้เหมือนกันนะถ้าน้ำชายคลาลงมาแบบนี้ตกเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆยายอยู่ในหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ ในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมเนาะให้ชมน้ำฝน ดีใจว่าได้เล่นน้ำฝน <laughs> ต้นไม้ก็ได้น้ำค่ะต้นไม้ก็ได้อยู่ในหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ ในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมก็ว่าพอตกค่ะตกไม่เยอะแต่ก็ว่าพอตก นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ตกไม่เยอะแต่ก็ว่าพอตกชุ่มชื่นนะคะเพื่อนๆจ๋าชุ่มชื่นก็จะเอามุมวิวข้างๆมาให้ชมเนาะค่ะเนาะวิวข้างๆเห็นไหมเอาเล่นน้ำด้วย ยายเล่นน้ำด้วยกวาดน้ำด้วยค่ะกวาดน้ำไป พอได้ฝนก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า สดชื่นเนาะ สดชื่นพอฝนตกมาก็สดชื่นสักหน่อยเพราะว่าฝนตกจนน้ำเต็มถังเลย เห็นไหมจ๊ะแต่ตกไม่เยอะหรอกค่ะ ตกไม่เยอะหรอกค่ะแต่ก็ตกนี่ต้นไม้ใบหญ้าสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งก็เอามาให้ดูเนาะให้ชมน้ำฝน ดีใจว่าได้เล่นน้ำฝน <laughs> ต้นไม้ก็ได้น้ำค่ะต้นไม้ก็ได้ แล้วก็ให้เพื่อนๆชมค่ะ คลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ไว้นะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งเหมือนกันนะถ้าน้ำชายคลาลงมาแบบนี้ตกเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆยายน้าวป่านนี้ยังก็ยังไม่หยุดค่ะ ตกรินรินอยู่แบบนี้แหละค่ะก็ว่าพอตกค่ะตกไม่เยอะแต่ก็ว่าพอตก นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ตกไม่เยอะแต่ก็ว่าพอตกชุ่มชื่นนะคะ เพื่อนๆจ๋าชุ่มชื่นก็จะเอามุมวิวข้างๆมาให้ชมเนาะค่ะเนาะวิวข้างๆเห็นไหมเอาเล่นน้ำด้วย ยายเล่นน้ำด้วย กวาดน้ำด้วยค่ะ กวาดน้ำไปมานี้เลยค่ะ ท้ายซอยเนาะ ต้นไม้ใบหญ้า งามค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ใบหญ้า มองไปทางไหนก็น้ำ สดชื่นเขียวขจีค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนกันนะถ้าน้ำชายคาลงมาแบบนี้ตกเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆยายอยู่ในหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ ในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมนะแต่ตกไม่เยอะหรอกค่ะ ตกไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ก็ตกนี่ต้นไม้ใบหญ้าสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งก็เอามาให้ดู นี่ต้นไม้ก็สดชื่นค่ะ